ให้ตายสิซาร่า กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็ ARAYA นะครับแม่วันนี้ก็มีข่าวร้ายนะครับ ผมคงไม่ได้ใส่ วี อาร์ นะครับ เพราะว่า การที่ผมจะใส่ วี อาร์ เนี่ยผมต้องมีโทรศัพท์สองเครื่อง อืมแต่อีกเครื่องหนึ่งนะครับยงยีเขาเอาไป ปฐมนิเทศนะครับ มันก็เลยเหลือเครื่องนี้อยู่เครื่องเดียวนะครับ ซึ่งผมก็เอามาถ่ายหน้าผมนี่แหละ อืม ไปเลยดีกว่าทั้งนั้น เย่ละ Do you want to start? วอนสิ ทำไมไม่วอนล่ะ อืม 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 เฮ้ย อย่าค้างสิ เอานึกว่าค้าง <laughs> ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ วี อาร์ เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ เพราะว่าผู้ทางผู้พัฒนาเขาบอกว่า อ่า มันมีหลาย part อยู่นะครับ แล้วรู้สึกว่านี่จะเหมือน demo นะเนี่ยใช่ไหม แล้ว โอ้ เสียงดังใช้ได้ เหมือน demo นะเนี่ย ผมก็ดูหลายๆเจ้านะครับ เล่น demo มาแล้ว ล็อก ล็อก โอเค ถ้าเหมือน demo ก็เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น พูดเรื่องสักยันต์เหรอ เอ้ย เอ้ย นี่มันใช้ได้เลยนะเนี่ย เฮ้ย ขนาดไม่ใส่ วี อาร์ นะเนี่ย ขนลุกใช้ได้เลยแบบนี้ เออ เลิกเคาะเถอะ โอเค มันเลิกจริงๆด้วยนะครับ รู้ไหมสำหรับเกมผีแบบนี้นะครับ อืม ไม่ต้องหัวเราะ เกมผีแบบนี้นะครับ วิ่งไม่ได้นี่แม่งโคตรทรมานเลย เจออะไรอีกแล้ว อ่า อันกระดาษเปล่าๆ ไหนบอกว่าเคยดู demo มาแล้ว <laughs> ก็เคยดูมาแล้วจริงๆนะครับ แต่ก็ยังโต๊ะกระจายอยู่ โอ้โห ผมคิดผิดนะครับ ที่ผมใส่หูฟังเนี่ย โอเค เสียงบ้ากระมังอะไรว่าเยอะแยะมากมายเนี่ย เถอะ การเห็นคนกลัวนะครับ มันก็ เป็นที่ชื่นชอบของท่านผู้ชม
ธานีนะคะเป็นเหตุ
โอเค Control to Map เมฟอีกแล้วนะครับ นั่นไง นั่นไง อยู่นั่นไง มาได้ยังไง โอ้ Racing Wheelchair ผู้ป่วยมีอาการไอติดต่อด้านนู้น โอเค ไอก่อนนั้น <coughs> โอเค เดี๋ยวไปติดต่อก่อน นี่ผมต้องเจอกับ โอ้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  โอ้
Because of you! Because of you!
because of you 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 yes it because of me <laughs> motherfucker โอ้มี Quick Time Event ด้วย เออ โอเค โอเค มันมีภาษาไทยใช่ไหมวะเนี่ย เดี๋ยวต้องเปิดภาษาไทยดูก่อน ตอนนี้เสียงดังมากเลยครับ ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นั่นไง อยู่นั่นไง แล้วผมก็จะมาเข้ามาตายในนี้ อะไรเจ๊ เจ๊ เอ้ย ตะกี้อะไรอ่ะ เจ๊ ตะกี้เจ๊แกยื่นหัวมาเหรอ หรือยังไง ไม่รู้นะครับ โอเค chapter หนึ่ง มาริสา โอเคนะครับ ใช้ได้ ซาวใช้ได้ โอเค เราอยู่ที่โรงพยาบาลณภาวัน ประตูปิดสนิทมิดชิด มีรั้วรอบขอบชิดอย่างดี แต่ทว่าเราก็เข้ามาได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะ เอ้ย วิ่งได้ด้วย วิ่งได้แล้ว วิ่งได้แล้ว มาริสากูวิ่งได้แล้ว ประกาศปิดให้บริการ ปิดบริการ เนื่องจาก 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 ปิดปรับปรุงอาคาร สามสิบ ปี โทรหาเบอร์ หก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  ด้วยนะครับ โอเค
This place has changed a lot. That case did some real damage to this place.
เอ้ย เดี๋ยว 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 Subtitle off language Thai Thai voice Thai back back resume โอเค ดีสิ มันจะพูดเป็นภาษาไทย หาทางเข้าโรงพยาบาล You got it man โอเค รู้สึกว่าทางนู้นจะเป็นทางเข้าที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับ อันตราย เขตก่อสร้างห้ามเข้า ก็ไม่รู้สินะ <laughs> โอเค อืม เงา เงา โอ้ เงานี่ โอเค ใช้ได้ เมบ อัน หมอบนี่เหมือนคลานเอาเลยนะครับเนี่ย โอเค มีไฟฉายไหม เออ เปิด F เพื่อเปิดไฟฉาย โอ โอ้โห ม้าลา
มันศาลอะไรเนี่ย
ย นี่มันศาลอะไรเนี่ย เออ ศาลกับแก้ไงชูโอ้ย เอาซะขนลุกตั้งแต่เริ่มอีกแล้ว ไม่ต้องมากลับแก้แถวนี้ กระโดด อึบอึบโอเค เจมาริสากู ไป ไปเรื่อยๆ ว่าแต่ทำไมมีกับแก้อยู่ในศาลวะ ต้องเมบอีกแล้วเหรอ เอาเมบ โอ้ กระจัว สวัสดีกระจัว จัวแม่งเยอะ เอาจัวจะนำทางข้าพเจ้าไปไหน ไม่ต้องนำแล้วกูวิ่งละอึบโดดไม่ได้แฮะ โดดได้เมื่อมี เสียงฟ้าผ่าเนี่ย โดดได้ก็ต่อเมื่อมีคำสั่งนะครับ ถ้าไม่มีคำสั่งให้โดดมันก็ไม่โดด มาริสาผมก็ใช้แอปไฟฉายในโทรศัพท์มือถือ เอามอบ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  แบบกระโดดก็ต้องแบบนี้ มีคำสั่งให้โดด แล้วก็แบบนี้ โอเค ดนตรีมันเริ่มแปลกๆแล้วนะครับ จังหวะนี้ แล้วผมก็เห็นคนคนหนึ่งยืนอยู่ แล้วเราก็ต้องตามหาคนคนนี้
อะไรอะ
มันเป็นใครอะ
ARAYA ARAYA หรือเปล่า
อะไร
ARAYA เดี๋ยว จะไปไหน
ARAYA บอกกูปวดขี้ กูหาห้องน้ำอยู่นะครับ ตะกี้ก็เล่นยืนจ้องผนังอยู่ตั้งนาน เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อ่ะอ๋อ อ๋อ เธอเข้ามาเองนะครับ รู้สึกมาริสาจะเข้ามาเอง เอฟเปิดไฟฉาย โอเค เปิดอยู่แล้วล่ะจ้ะ
เดี๋ยวก่อน ARAYA
เดี๋ยวก่อน ARAYA ARAYA เธอหาห้องน้ำอยู่เหรอ
จริงสิ ตอนม.ปลาย เธอเคยมีอาการแปลกๆ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ถึงไม่มีใครกล้าเข้าหาเธอนอกจากเรา นี่เป็นเหตุผลที่เธอหายไปใช่ไหม
เธอคุยกับใครครับ <laughs> นี่เธอคุยคนเดียวเหรอ หรือว่าเธอคุยในใจ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีกีดห้ามเข้า ผมต้องหาเครื่องห้องควบคุมไฟฟ้า ARAYA เธอจิตไม่ปกตินะครับ ล็อกประตูทุกบานในเกมนี้ล็อก ยกเว้นบานนี้ นี่หรือเปล่า โอเค ปะชวิงวิ่งเลย สับสวิตช์สับ สับ อ้าว หาฟิว เวน ใส่ฟิว โอ้ย อุตส่าห์มาเจอระบบไฟฟ้าแล้วก็ยังต้องหาฟิวอีก อันนี้อะไร อะไรเอ่ย Master Key สี่ภาค เยี่ยม ผมได้ Master Key แล้ว แต่ผมก็ต้องหาฟิวอยู่ดี ฟิวจ๋า ฟิวอยู่ไหน เอ่ย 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 master key นี่มันเปิดได้ทุกบานหรือเปล่า ไอ้นี่มีฟิวไหม ไม่มี โอเค เปิด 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 โอเค ยังไม่มีอะไร เงียบ คอมพิวเตอร์เน่าๆ สี่เหลี่ยม แล้วก็ไม่มีฟิวส์ โอ้ ไปทางนี้ไปได้ เสียงอะไรไม่ทราบ อธิบดีเร่งออกคำสั่งปิดรพนภาวัน เหตุไม่ได้มาตรฐาน อืม อ่านไหมอยากอ่านถ้าผมจะ <laughs> ถ้าอยากฟังเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุขได้เปิดเผยว่า เนื่องจากได้รับเรื่องร้องเรียนว่าโรงพยาบาลนภาวัน ได้ปิดแผนกในโรงพยาบาล ห้องส่วนมากปิดไฟมืด มีแพทย์ประจำการอยู่น้อย และจำนวนพยาบาลน้อยมาก ห้องฉุกเฉินก็ใช้งานตามมาตรฐานไม่ได้ ทั้งยังมีการต่อเติมอาคารใหม่ โดยที่ไม่เป็นไปตามข้อบังคับของภาครัฐที่สำคัญยังมีการร้องเรียนเรื่องความสะอาดและสุขอนามัยในการให้บริการ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ทำให้เห็นว่าโรงพยาบาลไม่มีความพร้อมในการให้บริการ และไม่เป็นไปตามมาตรฐาน จึงออกคำสั่งปิดโรงพยาบาลนภาวันจนกว่าจะมีการปรับปรุง ผมไม่อ่านแล้วนะทีเนี้ย ผมอ่านแค่ตอนนี้ตอนเดียวก็พอ ฟิล ฟิลอยู่ไหน เดี๋ยว ฟิลไม่อยู่ ฟิล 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 Come on man ทางนี้ก็ไม่ใช่ ไม่มีแล้ว ห้องเก็บอุปกรณ์ ได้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 อะไรปะชวิงบิง อะไรวะ โอเค ตอนนี้อะไรที่มันปะชวิงบิงนะครับ เราก็จะไป อะไร โธ่ มันคือ ฟิวเก่าๆ ทำไมเจอง่ายเยี่ยงนี้ โอเค ดี มิวสิกมึงเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ อะไรของคุณ ไหนห้อง อ๋อ ห้องนี้ไง เอา เอาฟิวไปแดกซะ โอเค ใส่ฟิว ใส่สิ โอ้โห มึงต้องสองฟิวด้วยเหรอ ดี เจริญพวงเธอโยม ผมต้องไปหาฟิวอีกหนึ่งอันนะครับ ตะกี้มันมีห้องเก็บอุปกรณ์อยู่ โอเค ต้องดึงฮะ คราวนี้ต้องดึง เงียบ ไม่มีอะไรอยู่ในกอไผ่ เอกสารเกี่ยวกับการปิดโรงพยาบาลที่ไม่สามารถอ่านได้แฮะไม่อ่านอ่านไม่ได้เหรอโอเคไม่อ่านก็ได้ไปละบาย ห้องเก็บอุปกรณ์มึงไม่มีฟิวให้กูเลยเหรอวะ ในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ว่าแต่ทำไมฟิวมันแท่งเบลเลอร์อย่างนั้น อันนี้อะไรผมเข้ามาดูหรือยัง อ๋อเปิดไม่ได้ เหลือฟิวอีกหนึ่งอันที่จะต้องตามหา ไม่มีกิจห้ามเข้าห้องเก็บอุปกรณ์ อะไรที่ปะชวิงวิงผมก็ดูหมดแล้วนะมันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ โอเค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  ห้องน้ำอย่าบอกนะมึงมีฟิวนั่นไง มันมีฟิวในห้องน้ำนะครับ เยี่ยม ใครเอาฟิวมาไว้ในห้องน้ำวะ โถ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ฟิวมาอีกหนึ่งอันแล้วเพราะฉะนั้น เราก็จะเอาไปใส่ปั๊บ โอเคไฟฟ้าสว่างดีแต่ ARAYA บอกว่าต่อให้ไฟสว่างเดียนก็ไม่กลัว เดียนไม่กลัวไฟอยู่แล้ว เอาเดี๋ยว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 เอาเดี๋ยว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  อะไรจะหันยากขนาดนั้น โอเคเรามาอ่านอันนี้ก่อนนะครับ เฮ้ย โอ้โน้ตบุ๊ก ไม่ใช่โน้ตบุ๊ก แผ่นชาร์จ ระหว่างตรวจยามคืนนี้สถานการณ์เรียบร้อยดีเจอไอ้จิตในตึกเก่าอีกแล้วเหมือนจะขนของบางอย่างเข้ามาด้วยราม รามเป็นยามเหรอ เฮ้ย เข้าท่าแฮะ โอเคคราวนี้เราก็เข้าไปได้แล้วล่ะ โอ้โทรศัพท์อยู่สูงจัง คนนี่ตีก็ตีได้ตลอดเนาะ อ้าว เข้าได้ง่ายๆแบบนี้ซะงั้น อ่าโอเค อืมนานอีกแล้ว โอเค Game save เอกสารฟรีไม่เอานะครับ สำรวจชั้นนี้ เจมาริสาเป็นอะไรกับ ARAYA มากมายเปิดไม่ได้ ไม่มีอะไรเอกสารฟรีอีกแล้ว คัดกรองผู้ป่วยนอก โอ้โออะไรปะชวิงวิง เข้าทางไหนล่ะ อ๋อนี่ไง เสียงอะไรวะ ใครทำอะไร โอเค พบคนแปลกหน้าใต้ตึกเก่ากำลังแลกเปลี่ยนซื้อขายอะไรกับไอ้จิต รายงานหัวหน้าเรียบร้อยแล้ว ราม เราก็เจอสแต็กของรามสองอันแล้วนะครับ เอกสารชี้แจงสาเหตุการปิดโรงพยาบาลที่ดูเก่ามาก จนทำให้มองไม่เห็น โอเค ไม่รู้ว่าจะมีมาทำไม โอ้ ล็อก โอเค สำรวจตรงนี้แล้วไปตรงนู้นต่อ ว่าแต่ทำไมเจมาริสาคุณถึงไม่มาตอนกลางวันครับ อ๋อ ถ้าไม่มาตอนกลางวันมันก็จะไม่ใช่เกมผีใช่ไหม
มาริสา
อะ อะไร ARAYA เธอหาห้องน้ำเจอหรือยัง อันนี้คือหนังสือพิมพ์อีกแล้ว โอ้ยอ่านยาก หลังจากการปิดตัวของโรงพยาบาลนภาวัน ได้ทำการย้ายผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ให้กับโรงพยาบาลข้างเคียง ญาติผู้ป่วยรายหนึ่งไปเยี่ยมกลับไม่พบในรายชื่อของผู้ป่วยที่ย้ายมา วิงวอนสื่อและหน่วยงานให้ช่วยติดตามหาผู้ป่วยที่หายไปด้วย อืม โอเค ล็อก โอเค เอาเอาเจอแล้วนะครับ ARAYA อยู่ตรงนู้น แต่ผมสำรวจประตูก่อน ARAYA หาห้องน้ำเจอหรือยัง เพื่อน เข้ามาแมน อันนี้เปิดได้หรือเปล่า เปิดไม่ได้ อืม
ARAYA เธอจะหนีฉันทำไมอ่ะ
ARAYA บอกกูปวดขี้กูหาห้องน้ำอยู่นะครับ โอเค ARAYA รู้สึกว่าจะโซโล่ยาถ่ายมากเกินไป บอกแล้วว่าตำแตงอ่ะมันไม่ดี ไหนดูสิ
เกลียด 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 ทุกๆคนบนโลกนี้ โลกนี้คงไม่มีใครมาเข้าใจเราจริงๆแล้วล่ะ หน้าพ่อหน้าแม่ยังไม่เคยเห็นเลย
อืม
สายตาที่มองมาที่เรา ยังมีแต่ความสงสัย ระแวง และหลอกลวง ขอให้มันทุกคนตายๆไปซะ เราอยากจะหนีไปไหนก็ได้
ไปให้ไกล
ไปให้ไกล
ไม่อยากเจอใครอีกแล้ว
ไม่อยากเจอใครอีกแล้ว
เกลียด
เกลียด เกลียดเกลียด
เกลียดเกลียด มาแลกกับฉันไหม
มาแลกกับฉันไหม
มาแลกที่อยู่กันเถอะ
มาแลกที่อยู่กันเถอะ
ARAYA Come on man อ๋อ นี่เปิดไม่ได้ ผมก็วิ่งชนประตูซะบักแดกเลยนะครับ <laughs> โอเค เอาเราจะไปทางไหนอะมัวแต่เกลียดกันอยู่ตะกี้นี้ ล็อก ประตูนู่นก็ล็อก ประตูนี้ก็ล็อก แล้วประตูนี้ก็เปิดนะครับ ARAYA เธอเล่นอะไรกับ มาริสาเพื่อนรัก อย่าตกใจเงาถังขยะสิ Game save โอเค โอเค มัน มัน เดี๋ยว <laughs> นี่มึงปิดเองอีกแล้ว มันมีผีผู้ชายด้วยเหรอ ไม่น่าจะมีนะ ไหนดูซิ เมียฝรั่ง รับสิน เมียฝรั่งรับสินไส้ จัดฉากฆ่าอดีตผัว ไม่จัดวิวาห์ รับสินไส้ ไม่รู้นะครับ โอเค มีคนจุดเทียนไว้ ท่าทางจะเป็นวันเกิดของอ่าไอ้ผู้ชายตะกี้ที่หัวเราะ แล้ว พูดถึงปั๊บมึงก็หัวเราะปุ๊บเนาะ ดีดี ผมทำอะไรวะตะกี้ โอเค ยาวไป
ต้องจัดการ จัดการให้จบ ให้จบก่อนพิธีเริ่มขังวิญญาณ ฆ่า ฆ่า ฆ่าให้หมด
ฆ่าอะไร รู้อยู่ว่าปลวกมันเยอะ ก็ไม่ต้องฆ่ามันหมดขนาดนั้นก็ได้ ไม่ใช่ปลวกสิแมงกะจั๊ว โอเค ผมจะไปทางไหนก่อนดี ทางนี้ก่อนแล้วกัน
ให้มึง
เฮ้ย เวน เชียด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  run man run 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 ไอ้ come on man โอเค โอเค จะไปไหนกูก็หนีมึงอะสิ ถามแปลกๆ ล็อกอีกเวน ทางนี้ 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 โอ้โห โอ้โห แม่งไม่ใช่ผีนี่หว่า คนนะครับ มึงจะปีนตามกูมาหรือเปล่า ไม่ ตกตุ๊บเหมือนเดสเปซนี่ไม่ไหวนะเว้ย โอ้โห เสียงขาอะไร Shit ใครมึงมาเป็นเล่นเป็นตุ๊กแกแมนแถวนี้ ตามสเต็ปนะครับ ผมต้องตามไอ้ตุ๊กแกตะกี้ไป โอเค ตันเหรอ ตุ๊กแกแมนมึงไปทางไหนอ่ะ มันตันน่ะ โอเค กลับก็ได้วะ อือหือ เสียงคานรู้สึกว่าจะวนลูปอยู่ประมาณ สองสาม เสียงนะครับ ตรงไปล่ะ ไม่ตันแน่ ยังมีทางไปต่ออยู่ โอเค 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 ทางลงใช่ไหมเนี่ย มาริสา เธอรู้ได้ยังไงอ่ะ ว่ามันมีช่องแอร์อยู่ที่ห้องน้ำอ่ะ แล้วผมรู้ได้ยังไงอ่ะ ว่าต้องเข้าช่องแอร์ด้วย โอเค โอเค ยังมีไอ้โรคจิตจริงๆด้วย เหมือนที่บักหารามมันพูดเลยนะครับ ประตูฝั่งนู้นล่ะ เปิดได้หรือเปล่า ไม่ได้แฮะ ฮึบ อืม แม่งดังเลย ดังโฮกเลย โอเค ปิด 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 โอ้ย เวน มาริสา มาริสา เออ แล้วก็มาถึงหน้าบักรามนะครับ เดี๋ยวให้เกมมันขึ้น ให้มันขึ้นคำว่า Game save ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก สนุกนะครับ เสียเงินไปสามร้อยวันนี้รู้สึกไม่เสียดายเลยนะครับ แม่ทำได้ดีมากนะครับ แจ่มแมวไปเลยอะ เกมแบบนี้ผมชอบชอบนะครับ ออกแนว Dead Space แล้วก็แนว Horror Game เหมือน Amnesia บวก อ่า Outlast นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ bye เย่ฮ่าฮ่าฮ่า